สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้ว อีหล่าไลฟ์สดเสร็จแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พ่อแม่แม่มาต่อแถวรอ ถ่ายรูป
เราแถวเลยค่ะ เราแถวตามแถวเลยนะคะ ได้ถ่ายกันทุกคนนะคะเสื้อน่าจะหมดนะคะ บอสบอกว่าจังเหลือ
นี่ไงกับธนดล
ธนดลนี่ค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปไปยืน
เสื้อสาวน้อย
เสื้อสาวน้อยมีอยู่ครับ
อาจจะได้เวลาคนละนิดละหน่อยนะคะ เพราะว่าคนอื่นก็รอนะคะ
ผมติดตามผู้หญิงมา 15 ปีแล้วครับ
อิงพ่อกันใช้หล่อบ่เบิ้งตัดผมไม่ย้อมสีผมพร้อม
ติดตามมา 16 ปีแล้วครับ
ฮะ
ติดตามผู้หญิงมา 16 ปีแล้วครับ
หาก็เกิดตัวหัน
17 ปีพ่อ 7 ปี
มาพ่อมา
ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายเลยนะคะ
มามามาพ่อเอากล้องแม่ถ่ายนี่พี่ถ่ายแป๊บนึง
เย็นนะแม่ใจะเย็นต่อแถวคือว่าเด็กคนกัน
อีกหน่อยพี่
ป้องกัน ก็รับจักปี50กว่า
เอาพอกันใช่จะปี
50
เอาเจ้าก็เพื่อนเล่าเอาอันพอกัน
เขาเกิดดีเลยอีภาคมึงจะแนะนำเขาหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแต่งหน้านี่ดิ
ช่องติดเดียงเบิด
พี่วีก็ต้องเอื้อนพอกันใช่ว่าพ่อ
แม่นต้องไปมีเอิ้นเจ้าว่าพ่อเด้
บอบอยมาเออแล้วตบปากเลย
ป้าคือหายเด้อมื้อเนี่ยตัดผมทรงใหม่บ่
เพชรสี
นะ
เพชรบอกตั้งแต่เปลี่ยนสีผมมานี่เพิ่นหาย
รายการ
รายการ
เป็นผู้ชายร้าย
อุ๊ย
ตัดซื้อๆมาตัดเด้ยอมคนเดียวเรา
อืม
เห็นให้ไรพ่อ
เป็นไรสิไม่ยอมจังไหนสวยจัง
มาแล้ว
กูแดงมานำหาผู้อื่นมีธนดลน่ะทำ
ถ่ายรูปเข้าแถวเลยนะคะถ่ายรูปเข้าแถวเลยนะคะ
บ้าเองวะบ้าเบาเองมันหลอก
พี่แองจี้เสื้อหมดแล้วเหรอ
เสื้อมีแต่ไซส์ M กับ S ค่ะ
เออ M กับ S
เอาไปที่
ไม่หมดนะ
เอาไปที่ระลึกก็ได้นะคะ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้นะคะ
เสื้อยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าเหลือแค่ไซส์ M กับ S นะคะ
ป้าเลขาไหม
ในรถคุณน่ะมี Wi-Fi บ่เบนลี่ 5G
อ่านทานอยูนี่บ่มีกระสั่งเฟซบาร์โคนก็ได้เด้อจ้า
รถเบนลี่
สั่งในเฟซบุ๊กก็ได้
มีเราเตอร์ Wi-Fi
ของที่ระลึกน้อง
น้องยังไป
แบนค่ะ
ของหนูก็มีนะคะ
เป็นโซ่ไหลเหรอเด็กทูจังหลุดไปบ้างคะเนี่ยแม่น
ของหนูราคาแพง
อันไหนของแม่กุ้งคือที่ระลึก
ของหนูเสื้อหนูราคาแพง
ต้องซื้อเบลลี่หรือเปล่า
เพราะมีตัวเดียว
แต่ว่ากับพุละอัน สิเกิดได้หลายแต่บ่เก็บเป็นเรื่องที่ได้ซื้อ
ก็ส่วนบอกกูว่าไม่สงสัย
แม่นเพิ่นไล่สดไงว่าหั่น
คนยังไม่เยอะ
ไม่เมื่อกี้เขาไลฟ์สดยังมีไวไฟ สัญญาณ
เข้าเลยนะคะ เข้าเลยค่ะ คุณพี่เข้าเลยนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
เอาไม่ถ่ายรูปเหรอ
บรรยากาศ เริ่มร่มรื่นแล้วค่ะ
ถ่ายรูปน้องเฉยๆก็ได้นะคะถ้าเรา
อย่างซุ่มๆ
ถ่ายแต่น้อง
ไม่วีโว เป็นมา
อยากได้ไหมหรือเปล่า อ๋อมันหวานมันสุด
ยังก็ น้อง น้องอุ๋งอิงไลฟ์สดกำนำซะ
กำนำ ฮะ
ไล่ยังก็
ไหน
ไลฟ์สดยังก็
กำน
และสดกำน
เปิดคลิปมาไหมอะ
ำสิกำนั่งก็บอกกำนำ
นี่ตัวบอก
ไอ้ตัวบอกกำนัน
ดูการหน้าเราต้องมีกล้องแบบนี้ตัว
ต้องยิงไลฟ์สดกำนันคลินิก
นี่ตัวบอกเด็ดจังกลุ่มเนาะ
ก็เลยได้หัว เอาแล้วก็ไปทาง
เก่า
เอา
ห่วย
เยี่ยมไปแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย เซ็งกันไหม ฉันได้ ลมเย็นดู
เกิดยังขึ้นที่รถย่ายแหลมพี่น้อง
หุยใจลายมากไม่กุ้ง ใจลายสุดอ่ะไม่กุ้งใจลาย
ถ่ายรูปไหมคะ ถ่ายรูปนะคะ
ผู้ยิงแต่มาอย่าง
ปุ่มเดียวว่าเฮงๆไงคะรวยๆปังๆไงคะ
นี่ผู้จัดการส่วน
คิดสิ่งใดหวังเสด็จหาเงินซื้อเอานะจ๊ะ
ส่วนตัวนี่ส่วนตัวส่วนตัว
สักครู่นะคะใจเย็นนะคะ
แป๊บเดียวค่ะ
ใจเย็นๆนะพี่น้องใจเย็น
หากันทุกคนนะคะ
พอกันใช่เราอาบน้ำตั้งมือเสาร์พุ่นดิ
อุ้ย
พี่บีเนี่ยบอกจากเราแน่เราอาบตั้งมือเสาร์แล้วถ้าอาบ
อุ้ย เราไปให้สีผมมานี่อาบน้ำหรือยัง
ๆมันโอ้โหใส่ชุดอีปากก็ได้
เราไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่สับ
มาเสื้อเบิ่งบอง เอากระเพราพิสูจน์
แต่ละคน
ขอบคุณนะคะ
ร้านค้าก๋วยเตี๋ยวตัว มาว่าสแต็กเด็กผมเลยก็ร้านก๋วยเตี๋ยวตัว
อยากยิ้มสวยๆก็บอกว่าขี้นะคะ จะสวยมากเหมือนอาบาพรบอกขี้ค่ะ
เอาในกลุ่มตัวอุ้งอิงออกก่อนเลยวันนี้
ก็ได้นะ
เด็กออก
เช็คซาวไง
อ๋อ ออกก่อนออกมาเลยเหมือนว่า ออกคือออกไปเลย
ใช่ของเลย
ขอบคุณมากนะคะ โอกาสหน้าเช่นใหม่ค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
เฮ้ยรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ยคอลเลคชันใหม่
10 โลแค่พ่อน่ะ
จะไปซะไปนี่
ว้า
โอ้ยแต่ทำต้องแค่เท่านั้นจะของเขาได้
อุ้ย แรงมาก
สุดนะ
คู่นะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ยังไม่อาบน้ำเหมือนกันนะคะ
มาคุณยายมา
เดี๋ยวพี่หมอนให้คุณยายก่อนให้คุณยายก่อน
ก่อนเดินไม่ได้ เดินได้ว่ามาได้จะมาเองด้วยตัวเอง ได้มาใกล้แล้วขั้นไกลเราก็ไปไม่ได้
เดี๋ยวนะครับป๋าผมขอให้คุณยายก่อนนะครับ
ขอให้คุณยายก่อนนะคะ
เอาพี่ยังจี เออกันจะถ่าย
เอากล้องให้พี่หมอนเลยลูก
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
หนูอยู่
เอา
เออไปเดินบ่ได้
ได้ถ่ายรูปครับ
เออเดินบ่ได้นี่เดินได้ว่ามาใกล้กับสิมาได้ตัวเอง
แต่ก็เดินบ่ได้บ่แม่
เดินไม่ได้ต้องใช้สีขากระจุกใส่อยู่ว่าเขาบนเนี่ย เดินออกได้แต่นี่ก็ปล่อยได้ แต่ระวังเอา ดีขึ้นเยอะ หายว่างั้นเถอะ
เออเอา
หาย ไปลูกกับพี่ก็ลูก เอากล้องนู้นน่ะลูก
ว่า FC
โอ้ยบุญวาสนา โอ้ยเดินหน้าไป
FC มีแต่น่ารัก นี่คัดหน้าตามาหรือเปล่าเนี่ยทำไมคนหน้าตาดีมารวมกันอยู่ที่นี่
นี่แหละค่ะนางฟ้ากับนางสวรรค์
บ้าคือเก่า
อุ้ยคือเก่า ขึ้นไม่แต่แบบ
คือเก่าแบบเนี่ยถ้าใคร
แม่เนี่ย เป็นคนถือ
คุณแม่ครับมาจากจังหวัดอะไรครับ
นี่อยู่คลองสองนี่ลูก
คลองสองครับคุณแม่
ลง รังสิตเนี่ย
โอ้ ยคุณแม่มาจากคลองสองไกลมาก
เออเออใกล้ๆนี่แหละ
เจออุ๋งอิงครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างแม่
โอ้ยก็เจอกับเขาเนี่ยช่วยเหลือ
ครับ
แต่เดินไม่ได้
ครับ
ไอ้ไซส์สี่ขา เนี่ยเพิ่งมาได้สามนี่สามนี่ก็ปล่อยได้แล้วยืน
เย้
เมื่อก่อนมันยืนไม่ได้นะมันจะอ่อนลงอ่อนลงอย่างนี้
แล้วทำไมถึงยืนได้แล้ว อย่าบอกนะว่ากำลังใจจากน้อง
เนี่ยกำลังใจจากนี้หมอคนนี้
กำลังใจจากน้องนะครับกำลังใจของน้องอุ๋งอิงครับทำให้คุณแม่กลับมายืนได้อีกครั้งหนึ่งเขาถึงบอกว่ากำลังใจจากลูกหลานเนี่ยสำคัญ อย่าลืมนะครับ ใครที่มีปู่ย่ามีพ่อมีแม่กลับไปหาท่าน
บางทีท่านก็แค่ได้อยากได้รับความสุขจากเสียงเพลงหรือกำลังใจ นะคะ
ถือโทรศัพท์ไทยนะครับต้องบอกว่า
ไม่หน่อย
คุณเฟิร์นรู้สึกยังไงบ้างพอมาเห็นบรรยากาศ
ไม่ถ่ายยายกันเนี่ย
อ๋อถ่ายแล้ว
คุณแม่ยื่นโทรศัพท์
ถ่ายคุณยายก็ถ่ายแล้ว
คู่นะครับ
เหรอ
ใจเย็นนะแม่
โอ้ย
เรียบร้อยค่ะ
ทราบครับ
ลุงลุงลุงให้น้องเขาจะ ลุงลุง